เดี๋ยวมื้อนี้คุณตาวิถีไทยสิพาไทเฮาไปเบิ่งคนตึกกระดุ้งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝนตกมายามใดก็มีคนมาตึกกระดุ้ง พิลึกพุ้นนะ ไป ม่วนกุ๊บท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดู คัก นองแซวแซะอยู่ ได้บ่ได้ก็มา คำมันม่วน โอ้ คัก อันนี้วิถีชีวิตคนไทเฮา เวลาน้ำมา มาหาตึกปลาตึกกระดุ้ง มันม่วน มันคัก ถามยายอันนึงเพิ่นบอกว่าได้ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เพิ่นเว้า ม่วนกึ๊บ ยายเพิ่นเว้าได้ก็มา บ่ได้ก็มา เพิ่นว่าเด้ค่ะ ปา ได้การอยู่ได้เด้อ ถามเพิ่นว่าปลาขาว เพิ่นว่าปลาขาวน้อย แซวแซะ โอ้ เจ้านั่นคือหมานแท้พุ้นนะ ป้า เอาฮอดจอกตักได้ พอได้เล็ม ได้เล็ม ยายเพิ่นว่า พอได้ตึก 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 เพิ่นเว้า ปลาขาวน้อย มันมาเลาะใส่อัน มันมาเลาะน้ำเล่นเนาะ
ไปคนฮะ จักแล้วนายว่านางยานอยู่ดีๆ นายก็เลยไปอยู่ ฝากมึงนี่ ไม่ อันนี้กระเป๋าไปคนเนี้ย เลยไปเฮือนประมวลซะก่อนนี่ ไปซื้อมันนี่ให้เขาก่อน
หัดเดหัด ปาดโธ่ ปาด ได้การ ได้การยาย ปาดโธ่ ได้การ ได้การยาย เออ อย่ามัน มันคักระเบ้อโตสองโตนี่ก็ดี เออ